โอ้
โอ้โหอยู่แบบนี้
โอ้มามาสวัสดียามแลงจ้า
สวัสดีครับอืม
เอ็หยัง
บ่าวเคนมาขุด หัวมัน ลองเบิ่งพี่น้องนี่
มันหยัง
มันสาคู
เออต้องบอกพี่น้องให้ละเอียดมาขุดมันค่ะนะ
อืม นี่ <laughs> มาขุดมันสาคู
พี่น้อง พี่น้องหลายคนอาจจะไม่รู้จัก
หลายขนาดก็เลยเรียกสาวติ๊กมาถ่ายอู้อ้อมกออยู่
ลักษณะต้นใบเพิ่นเด้อจ้ะนี่เพิ่นเป็นกอแบบนี้เด้อใบแบบนี้
ใบเหมือน ใบพุทธรักษาเลย
ว่า
<laughs> นั่นแหละ
คือปลูกไว้หลายสุมอยู่สุมใหญ่ก็มีจ้ะปีที่แล้วก็ขุดให้พี่น้องเบิ่งอยู่ ปีนี้มาขุดอันนี้คือเอิ้นว่าสุมกลางมีสุมน้อยอีกสองสุม
ใช่ ลองขุดเบิ่ง อู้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 หลายแท้ทางนี้
บ่เคนเอามาปลูกไว้จ้ะ ลองขุดเบิ่ง หัวหลายหัวใหญ่ส่ำใดแล้ว
นั่นแหละ น้อยใหญ่ทำไหนก็เลย
แต่ว่าขุดแล้วหัวใหญ่แล้วจ้ะพอดีกินเลยนะเด็กขาวๆหัวเพิ่น
โอ้ยข้างล่างก็มีอีกอยู่สติ๊ก
อันเด็กคุดคุดคุด ใครเคยกินแน่มันสาคู ใครเคยกินบอกรสชาติหน่อยเด้อคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยเด้อจ้า
นี่มันเป็น ข้างล่างดินเก่ามันเป็นดินดานเฉยๆดินี่ มันเป็นดินแบบ ดินทรายหรือดินผงๆมันก็สิงาม
อันนี้
ดินแบบชุ่มๆน้ำอ่ะ
อันนี้มันเป็นดินดานเนาะ
ใช่มันเป็นดินนะ
ข้อเสียของดินดานคือผุของอ่ะมัน
มันไม่ค่อยงาม
อะไรที่ลงหัวมันบ่ค่อยงาม มันจะดินมันแข็งนะว่าง่ายไป ดินดานหรือดินตับมา
โอ้
ติ่งน้อยติ่งใหญ่มีเบิด เข็นขุดอ้อมแล้วขาวๆแม่นเบิดเลย ต้องมาลุ้นว่าข้างล่างหนู จะมีอีกเนี่ยหรือมันเป็นออกมาแต่ข้างนอกแบบนี้
เพราะข้างล่างมันแข็งมากเลย
แม่นจ้ะ โอ้ลมไอ้เจ้าหน่อยจังกู้เข้าพี่น้องจ้ะนี่นี่ ลมเข้ากล้องขออภัยเด้อเสียงมันสิวูบวูบวาบเนี่ยจักหน่อยสติ๊กบ่ได้ใส่ใหม่ นี่ เข้า
ไป
เมื่อกี้นี่มีฝนตกมาน้อยนึง ว่าสิเตรียมผ้าใบคลุมเลยฝนก็หยุด พี่น้องหลายคนในคอมเมนต์ก็ ถามไถ่กันเข้ามาว่าบ้านบ่าวเคนฝนบ่ตกบ่ทางอื่นตกได้ตอนนี้ตากเข่าฮุบเข่าฮุบออกอยู่พี่น้องวะ
มา
สรุปแล้วตกคือการจัดแต่บ่แห้ง
มาเบิ่งสิ
นะ สิสิดึงเหรอวะ
สิลองดึงเบิ่ง
อ้าวดึงก็ดึงเดี๋ยวรอแป๊บนึง รอตากล้องแป๊บนึง
สิลองดึงเบิ่งไม่รู้ว่าข้างล่างเพิ่นมีเนี่ย
โอ้
โอ้โหอยู่แบบนี้
โอ้มามาขอสักลูกก่อน
หัวเดียวรู้เรื่องเลย
เออ นี
คุณอ่ะ
่ ขุดมันสาคู
เป็นสาคู
เดี๋ยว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 อีกกล้องนึงอีกกล้องนึง
ชุบ
<laughs> นี่
นี่ดิ นี่ดิแม่นเบิร์ดโอ้
โอ้ขนาดเลยโอเคเลย
อืม มันอยู่แบบนี้
ป๊าด ขนาดขนาดกลางได้นี่
ถุงใหญ่เฮาแหละ
มือใหม่ก่อนค่อยพาพี่น้องขุด
ใช้เวลาอยู่เด้
หมอ ไอ้กอเดียวนี่ก็พอกินแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเราแกะเบิ่งเดี๋ยวไปแกะ
แกะเบิ่งแกะเบิ่ง
แกะไอ้ดินออก
แกะดินออก
แกะไอ้ดินออก มันก็งามแท้
หักเอาแต่หัวเลยบ่ได้บอกก็ฝังลงคือเก่า
ได้นะ
เออหักเอาเลยได้แล้ว
แล้ว
มาเป็นพวงเลย
ดินแบบ
จักหัวเหรอ
เป็นดินที่ว่าเพิ่นไอ้นั่นนะ
ก่อนหน้าหักไปแล้วบอกเคนเสียมซับสองหัว
หัวคือสิแบบเป็น พวงเป็นพวงเลยเนาะ แต่ว่าดินดีกว่านี้ดินบ่แข็ง
เอาไปปลูกอยู่สวนปาล์มเฮาบอกเคนเลย
เนาะ
แม่น
อุ้ยข้างในก็ยังมีอยู่
เอาทางแกะออกซะเลย เด็กมันหักอันนี้
กรอบมากเลยเนาะ
ออก ลองเอาไปชิมมึงก่อน ถ้าว่าคุดซ่าหลายมันก็เหนียวเด้ ไปเคยกินแน่คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยเด้อ รสชาติแบบใด เอาไปเฮ็ดหยังกิน
ดูดิ ดูดิ
ส่วนสติ๊กจะเอาไปต้ม ด
ฮ่าฮ่าขาวจั๊วะขาวจั๊วะอยู่
ี น่ากินมากเลยอันนี้
สีสวยขนาดเลยนะ
อันนี้ อันนี้ เออ
เออ
ขนาดเลย
ขาว
เออ
แบบ แต่เฮาบกคุดบ่รู้ว่ามันสิแก่หรือเปล่าเนาะมันจะเป็นเส้นแม่นบ่ถ้าว่ามันแก่แฮง
แม่นมันจะเป็นเส้น
ใช่ก็เลยลองมาขุดเบิ่ง ยังเป็นหน้านั่นอยู่สติ๊กนี่ดิ
เออนั่นแหละอ่ะโอเคแกะออกมาแบบนี้สติ๊กจะเอาไปต้ม แล้วลองมาชิมเบิ่งว่า มันหวานหรือยัง
ปาดหัวเดียว
ฝัง
น้อยนี่เอาไหมเอาหมดเลยเนาะ
บ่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 
นี่
เอาที่เป็นหัวใหญ่ๆนะ น้อยเฮงก็ฝังคืน
แนวคือเก่าเนาะ
แม่นปลูกไว้คือเก่า ปีหน้าขุดใหม่
โอ้โอ้ยสุ่มเดียวพอกิน
เดี๋ยวรู้เรื่องผม สุ่มน้อยกับคุณเฮแน่ กระเทินได้ขุดแหละเออ
ขุดเลยเนาะ โอเค
ฝังไว้แบบนี้
แม่นแท้นี่ แยกนี่
ใช่
ได้สองกอพอได้นี่
โอ้ยเป็นซิปเบาเคนโอ้โอ้ฟาดกล้อง
อืม นี่เขาแยกไปแบบนี้
อ้ายฟาดกล้องเบาเคนเออ
มา นี่ดิ
นั่นแหละแยกไปนั่นแหละหนึ่งกอเลยนั่นน่ะ
แยกไว้ปลูก แยกหาที่ปลูกปลูกปลูกอุ้ย
อ่ะแยกเลย
เอาหอนได้แนวหลายเลย
สองกอ สามกอ แยกเลย
สี่
อืม
เอาหลายเอาห้าก็พอทำนี้
<laughs> หากอหกกอก็เอาโลด ยิ่งหันทะเลแห้งหลายตัว ปีที่แล้วบอกเคนก็มาโกเดียวให้บอกว่ามันแตกออกมาเลย
มีเขียด ออกมาเป็น
<laughs> เขียดอีโม่
อ่ะเดี๋ยวค่อยปลูก
ต้มสุกเรียบร้อยแล้วจ้า สติ๊กตั้งเวลาไว้ต้มครึ่งชั่วโมง ลืมพี่น้องจ๋าคาตะกู้เข่า ตีแต่บอกเคน ไปเกลืออาหารน้องหมาน้องแมว เราเอาสติ๊กต้มไว้บอกลืมเลยเกือบไฟไหม้หม้อแม่ นี่เด้ อ่ากล้องบ่โฟกัส นี่ คุมไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะเผื่อกลางคืนฝนตก นี่จะคุมไว้เรียบร้อยแล้ว แต่บ้านสาวติ๊กตกกับบ่แห้งเด้อจ้ะตกพอแต่เมาะแม่แม่นี่แหละเพราะมันตกแบบนี้มา สองมือละ มันคือสิบ่แกล้งเฮาดอกมั้ง รุ่นมาแบบฟ้ารั่วกะฮู้ มันเป็นอย่างเขาคุมไว้อยู่นี่ดิ สารพัดสิ่งไหนที่มีในบ้านคุมได้ก็เอามาคุมไปเลย <laughs> โอเคมาชิมดูต้มสุกแล้ว กวาดหน้าบ้านเยอะ มื้ออื่นเดี๋ยวเอาขึ้นคอนกรีตให้เบิดเนาะ แต่บ้านสาวติ๊กบ่นิยมตากบนถนนเด้อจ้ะแม่
แม่น
แม่นเจนเฮือนเฮาสิติดถนนก็ตาม
บ่บ่
บ่เคยเห็นบ้านสาวติ๊กค่ะ
บ่ตาก
บ่ตากกันจ้ะ
อ่าโธ่
เห็นไหม
อ่าฮะ
ชิมมึงดู มันเป็นเส้นหรือยังรสชาติเป็นยังไงสาวติ๊กต้มใส่เกลือนำ ฮ้อนบ่
บ่
ยัง
อืมมันมากเลย
ยังบ่เป็นเส้น
ยังมาเป็นนิดหน่อย ซ้ำนี่แหละ อืม
มันอันนี้มันสิ เหนียวหนึบ
มันแบบเหนียวหนึบหนับ
ถ้าแก่แห้งมันสิเป็นเส้น
ได้อะ
ชิมน้ำเนี่ย กินซะยั่วเชีย นี่กินหัวน้อยแบบนี้
อืม
มัน มันสาคูมันโบราณเนี่ยนี่เพิ่นว่ะ
อืม
นับมือจะหากินง่ายอืม
ใช่ไหมเลย หรือว่าจังหวะเอาคุพอดี
แม่นบอกเคน
พอดี
ปีที่แล้วเขายังคุดแก่เลยเนาะอยากเป็นเส้นหลายเนาะย่ำไปคายไปมีกากหลายขนาด
ใช่ ปานกินอ้อย
<laughs>
อืมพอดีอยู่
อืมพอดีเลยไม่ได้คายเลยพี่น้อง
อืม มันมากเลย
ไม่ต้องคายทิ้งเลย
แซ่บยังหายพอดีมันพอดีหวานเข้ากันเลยไม่ต้องจ้ำน้ำตาล
แม่น สติ๊กใส่เค็มไปนิดนึง
อืม
เข้ากันอืมแซ่บ
ขุดอีกมื้อใหม่ กอใหญ่จะมารุ่นกัน เราจะได้หน่อยได้หลายทำใดกอเดียวของ ฮะนี่กอน้อยๆด้วยนี่ อืม
อืม
แล้วปีนี้เราขยายได้หลายสุ่มขนาดเลย
แม่น
กอเดียวนี่กอใหญ่
บ่าวเคนขยายไว้คือเก่าละ
นะ
เอ้า
ใหญ่เจ็ดกอ เอาเนาะคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้ก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยเด้อแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
อาบน้ำคันคายอีกแล้วอาบเบิดมื้อ
กวาด กวาดให้แล้วก็แม่นมือนี่บ่าวเคนอาบน้ำสองรอบสามรอบเลย
เปิดน้ำข้าว
ตากเข่าคายอาบอาบแล้วลงมาเขี่ยเข่าคายอาบอย่างเงี้ยตู้เปื่อยพอดีเผื่อแล้วตากเข่า